สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชม สมเด็จกันนะครับ ทำไมมันมืดอย่างนี้ เย็น ครับ เป็นสมเด็จ อันนี้ของวัดระฆังนะครับ สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสีเป็นคนสร้าง เนื้อ ผสมลูกปัด โบราณ ด้านหลัง เป็นการเขียนจารึกด้วยแผ่นทองอีก ข้างล่างเขียนคำว่าสองสี่ศูนย์หนึ่ง แล้วก็หัวโตนะครับ อันนี้เป็นทองคำแท้นะครับ คงไม่มีใครเอาทองคำแท้มา ปิด พระเก๊หรอกนะ เนี่ย ที่แต่ก่อนเนี่ยใครก็ตีว่าเก๊ว่าเก๊นะครับแต่ทองเนี่ยแท้นะครับเนี่ยทองแท้ครับ แผ่นทองแท้ ขอบด้านข้าง องค์นี้ องค์นี้เข้ม มวลสารแน่นมากเลยครับ แต่มันมืดนิดนึง จะส่องให้เห็น
ถ่ายหุ่นลงไปกับไผไผก็สิสั่ง บอลบ้านไหน คือบอกคือปานอีปอนสิกระเทย
โน่นครับ
กระเทย
เนื้อ เนื้อของพระนะครับ ถ้ามีกล้อง กำลังสูงสูงนี่โอ้โหส่องไปนี่ จะเห็นเลยว่า แคลไซต์อะไร เยอะ สวยครับ สวยพิมพ์นี้ ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ